สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้พี่ป่า จะ
So I'm trying to find out what kind of
มา ย่างปลาค่ะ
coverage she has,
ย่างกับ
if any, uh,
air fry นะคะ ทุกคนพี่ป่าได้ปลา
for hearing.
นิลมาหนึ่งตัวนะคะ ทำความสะอาดตัดหางตัดหัวผ่าท้องเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะย่างกับ air fry นะ แล้วก็มาตำแตงกินกันค่ะ ก่อนจะไปย่างเราก็มาบั้งนิดหนึ่งค่ะ จะได้สุกง่ายๆเนาะ นี่ค่ะ บั้งออกมาแล้วนะคะแล้วพี่ปายจะทำง่ายๆเลยนะคะ คือจะใส่ผงกระเทียมค่ะ คลุกอย่างนี้เลยนะคะทุกคนค่ะ ง่ายๆ เราไม่อยากจะยุ่งยากเราก็คลุกง่ายๆไปเลยค่ะ นะคะ พริกไทยค่ะ เทใส่มือมันจะได้
When you have time, could you check the mail
โอเค นี่พริก ไทยนะคะทุกคน
and see if I got any cards?
ทุกคนได้ยินเสียงคุณย่าไหม คุณย่าแกนั่งรออ่ะ เมลค่ะ รออ่ะจดหมายคือจะคริสต์มาสปีใหม่เนาะ ก็คือแกนั่งรอว่าเพื่อนแกยังอยู่อีกกี่คน แกมีครอบครัวกี่คน มีใครเหลือที่ยังคิดถึงแกบ้างนะคะ เพราะปีนี้น่ะ ปกติแล้วปีหนึ่งแกได้เป็นร้อยนะคะ แต่ปีนี้ได้ยังไม่ถึงห้าสิบฉบับเลย แกก็เลยคิดว่าเขาตายไปแล้ว หรือว่าเขา ไม่รู้ว่าฉันยังมีชีวิตอยู่
What, what's the name of it again?
พอประมาณบ่ายสามแกก็จะนั่งตั้งหน้าตั้งตารอจดหมายนะคะ แต่วันนี้ยังไม่เห็นนะไปรษณีย์มาเลยค่ะ ใส่เกลือนิดหนึ่งนะคะทุกคน โรยในท้องมันนะคะ ย่างง่ายๆค่ะ ย่างเกลือแล้วก็ใส่พริกไทย แบบนี้นะคะทุกคน คนที่นี่นะคะเขายังรักษาอนุรักษ์นิยมมากนะคะเขายังอนุรักษ์นิยมมากโดยที่เขาอ่ะจะไม่ค่อยใช้อะไรที่เป็นสมัยใหม่เลยนะคะ เขาจะใช้อะไรที่มันโบราณสมัยสมัยเก่านะคะทุกคน ที่พี่ปามาอยู่ในในอเมริกาก็เป็นเมืองที่ทันสมัยมากนะคะ แต่เขาใช้ชีวิตแบบอนุรักษ์นิยมมากค่ะ ยิ่งคนโบราณ ยิ่งอะไรที่เกี่ยวกับประเทศชาติเขาเขายิ่งอ่า ยิ่งต้องนิยมยิ่งต้องรักษาประเพณีของเขานะคะทุกคน นี่นะคะ ไม่ได้ใส่ชูรสไม่ได้ใส่รสดีใส่แค่เกลือแล้วก็พริกไทยพริกไทยดำนะคะโรยด้วยผงกระเทียมแค่นี้เดี๋ยวเราไปย่างกันค่ะ เดี๋ยวเราเอาปลาย่างเลยนะคะปลาใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ย่างเลยนะคะ เฮ้ยเราไม่ย่างสิเราทอดเอา ค่ะ อีกสิบห้านาทีมาดูค่ะ ไปดูอ่ะเมลให้คุณย่าหน่อยค่ะทุกคนว่าเมลมายังทุกบ้านจะมีเมลอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่อยู่อเมริกาหรือรู้แล้วก็ไม่เป็นไรเนาะพี่ก็จะเล่าให้คนที่ยังไม่รู้หรือคนที่อยู่ที่เมืองไทยรู้เนาะเราก็จะมี mailbox อยู่ที่บ้านอย่างนี้นะคะอยู่หน้าบ้านเราก็จะเดินออกมาที่หน้าบ้านถ้ารถเมลมาเขาก็จะขับมาจอดแล้วก็เอาใส่เลยนะคะนี่ค่ะไปดูซิอุ้ยมี มีนะคะก็มีอ่าจดหมายย่าอยู่สามฉบับ แต่ว่าอีกฉบับหนึ่งก็เป็นอ่าอ่าเป็นใบคริสต์มาสนั่นเองค่ะนะคะ แต่ถ้าเราจะส่งจดหมายนะคะทุกคนถ้าเราจะถ้าเราจะส่งจดหมายนะคะทุกคนเราเอาจดหมายใส่เข้าไปข้างในนี้เสร็จแล้วเราก็จะยกธงนี้ไว้นะคะ เวลาไปรษณีย์มาเขาก็รู้ว่าข้างในนี้เราพร้อมที่จะส่งนะคะ ถ้าเกิดไม่มีอะไรเราก็เอาลงปกติอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าเราเอาใส่ลงไปแล้วเมลอ่าเมลหรือไปรษณีย์มาเอาของไปเสร็จเขาก็จะเอาตัวนี้ลงนะคะ ก็เป็นอันสัญลักษณ์อย่างนี้นะคะ
Oh, thanks, honey.
How many?
Uh, just one.
Just one.
They think I'm dead.
<laughs> Oh yeah. คุณย่าบอกว่าวันนี้จดหมายฉันมีฉบับเดียว สงสัยเขาคิดว่าฉันตายแล้วมั้ง <laughs> ทุกคนค่ะ ดูครัวพี่สิ ปีหน้าก็ยังไม่เสร็จนะคะ ตอนนี้ช่างเขาก็ไม่ได้เข้ามาแล้วนะคะ พี่ก็ค่อนข้างจะหนหวยนิดหนึ่ง เขาบอกว่าปีใหม่เดี๋ยวเขาจะเข้ามาใหม่ ก็เลยต้องใช้ชีวิตแบบนี้ไปก่อนนั่นเองค่ะ ทุกคน มาค่ะตำแตงกินกับปลาย่างกันค่ะ ทุกคนค่ะ ก็ไม่ต้องไปหาอะไรเยอะแยะเนาะ มีตำแตงก็ตำไปค่ะ ใส่ปูดองด้วยนะคะ ทุกคน แล้วก็ชูรสใส่มากอร่อยมากใส่น้อยอร่อยน้อยปลาร้าค่ะ ทุกคนเทเยอะๆเข้าไปรวมทั้งน้ำปลานะคะ มะนาวก็หั่นหั่นใส่ไปค่ะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ กินทำกินเองทำให้ถูกปากตะคองเนาะ แวบไปกับปลาแล้วก็เติมน้ำตาลค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่แตงลงไปแล้วก็เยอะๆๆเข้าไปค่ะ ทุกคนค่ะ ชิมเบิ้งบัดนี้แซ่บแล้วละบัดนี้ก็เทลงบัดนี้ก็เราไปดูปลากันต่อเลยนะคะ ไปดูจ้า ปลาทอด ไร้น้ำมันเสร็จแล้วนะคะ ไอ้ที่เป็นชิ้นๆคือไม่มีก้างนะคะ ทอดให้คุณย่าค่ะ นี่ค่ะ สุกแล้วอันนี้คือปลาแช่แข็งนะคะ ทอดกรอบ อันนี้ก็คือปลานิลของพี่ โอ้ <laughs> ติดกระทะนิดนึง ไม่ได้สเปรย์น้ำมัน ทุกคนค่ะ หอมหอมหอมพริกไทยหอมกระเทียมค่ะ ไปกินข้าวด้วยกันนะคะ อาหารฝรั่งเนาะมันจะเป็นประมาณนี้นะคะ ทอดกรอบเรื่องๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็กินตำๆจะไม่กินข้าว ปลารมควันค่ะ แซลมอนรมควันนี่ค่ะ หอมหอม ปลารมควัน แล้วก็วันนี้จะกินกินข้าวกับตระกูลปลานะคะ มื้อเย็นพี่ไม่ค่อยกินข้าวนะคะ แต่กินกับกินเยอะด้วยนะคะ อันนี้คือปลารมควันตำแตงก็อร่อยนะคะ อือวันนี้ชวนกินข้าวเย็นนะคะ แซลมอนรมควันนะคะทุกคน อืม อร่อย ขี้เกียจเดินไปเอาขิง อุ้ย <laughs> พูดคำว่าขี้เกียจอยู่ตู้เย็นข้างข้างนอกค่ะไอ้ข้างหลัง อันนี้คือชีสนะคะ ชีส อืมยัมมี่ ถ้าเป็นกินข้าวมื้อมื้อมื้อกลางวันแล้วมื้อเย็นก็จะกินสเพเฮระกินแต่กับ อือหือ วันนี้คลิปนี้ที่พี่ปาถ่ายนะคะ วันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะทุกคน อากาศร้อน อาทิตย์นี้อากาศร้อน ที่ใส่เสื้อคลุมเพราะว่า ใส่เสื้อออกกำลังกาย อายกล้ามตัวของ <laughs> อืม อร่อยมากเดี๋ยวย่างปลายังไงไม่เห็นกินให้ดู อืม เหลืองกรอบ พี่ย่าง พี่ย่างลงไปอ่าสิบห้านาทีนะคะ กับอ่าไฟสามสามร้อยห้าสิบ หลังจากนั้นก็กลับข้างอีกสิบห้านาทีเป็นครึ่งชั่วโมงนะคะ อืมอร่อย กำลังพอดี ไม่เค็ม ไม่เค็ม หอมกระเทียมพริกไทย อร่อย อร่อย ปลาเนี่ยนะคะเขาจะมีซอสสำหรับกินกับปลานะคะ แต่พี่จะเอามากินให้ดูค่ะ ข้างในกล่องนะคะ อืม ข้างนอกเขาก็จะชุบแป้ง นะคะ ชุบแป้งเบาๆ เป็นเนื้อปลาล้วนๆ อันนี้ก็แซลมอนรมควัน อันนี้มีผักด้วยนะ จะหาว่าพี่ไม่กินผัก <laughs> อืม ต้มเองค่ะ ถั่ว ต้มเยอะๆ แล้วพี่ก็จะใส่ตู้เย็นไว้ อยากตรงไหนก็เอามากินค่ะ ซื้อตัว ซื้อถั่วดิบนะคะ มีนางเอกเดิน ซื้อถั่วดิบนะคะ ทุกคน ซื้อมาแล้วก็ถั่วแห้งนะคะ ในร้าน เอ็ม ดี ซื้อมาถุงหนึ่งมีประมาณสี่พาว สี่พาวห้าพาวนี่แหละค่ะ ประมาณสองกิโลกว่า แล้วก็มาต้ม ต้มแล้วเขาจะแห้ง น้ำจะแห้ง แล้วพี่ก็เติมน้ำลงไปอีก ใส่น้ำสองรอบ ใส่เกลือหนึ่งช้อน ออกมาน่าทานมากค่ะ วันนี้มีของกินมาอวดเยอะแยะเลย <laughs> นี่ค่ะ พี่ชอบกินแบบนี้เพราะว่าถั่วที่พี่ไปเมืองไทยน่ะ มันจะเห็นแต่ถั่วเม็ดใหญ่ๆ พอแกะไปมีแต่น้ำ เนื้อนิดเดียวแล้วไม่อร่อย ไม่เหมือนถั่ว สมัย บ้านเรา แบบนี้จะอร่อย นะ หากินยากด้วยค่ะ อืม ขออภัยในการกินไปคุยไปนะคะทุกคน วันนี้สาระก็ไม่มีปกติก็ไม่มีอยู่แล้วนะคะทุกคนค่ะ คลิปปี้ มีแต่น้ำแล้ววันนี้ยิ่งน้ำไปอีกค่ะหลงเลงมากค่ะ ก็อยากจะมาชวนคุยพวนพูดเนาะจะปีใหม่แล้ว อีกไม่กี่วันวันนี้ก็ยี่สิบเอ็ดแล้วเนาะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าตรงกับวันพุธสามีหยุดแค่วันเดียวค่ะ เราก็ คงไม่ได้ไปไหนอยู่บ้าน ปีใหม่ก็คงไม่ได้ไปไหนว่าจะสวดมนต์ข้ามปีค่ะทุกคน สวดมนต์ข้ามปีแบบฉบับพี่นี่แหละ ง่ายๆ <laughs> พี่ป่าไปแล้วนะคะเดี๋ยวผู้ชายจะมากินข้าวนางอยากอายค่ะไปแล้วค่ะขอบคุณมากนะคะทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังทุกคนเลยนะคะไม่ว่าจะเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าคนที่เข้ามาใหม่ๆถ้าชอบคลิปพี่ป่า ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งดำให้พี่ด้วยนะคะบ๊ายบายขอให้ทุกคนร่ำรวยมั่งมีสีสุขนะคะ